มาตอนเนี้ยเราสงสัยอยู่ใช่ไหมว่าทำไมไม่ใช่รถหกล้อ เอ้าก็อยากเปลี่ยนใหม่บ้าง
อืม
มาแนะนำตัวเนี้ยราคาถูกแสนถูกเลย เป็นรถเครื่องดีเป็นตัวอะไรนะตัวเนี้ย
TOYOTA VIOS ค่ะ
ใช่ TOYOTA VIOS มาดูภายนอกกันก่อนมา มันสวยไง
เป็นเครื่อง VIOS หนึ่งจุดห้า นะคะ ซีซี ค่ะ ปี สองพันสี่
สองพันสี่เครื่องยังเยี่ยมเลยนะ เราเราดูภายนอกกันก่อนมาดูภายนอกกันก่อน
ภายนอกก่อนนะลูกค้า อันนี้คือสีเดิมๆนะคะ รถบ้านแท้เลย
เป็นเป็นสีบอล
สีเดิม
เสียงเสียงเพลงยังมียังเปิดเดี๋ยวเปิดให้ดูเอา
มีจอด้วย มีจอ
ใช่มีจอด้วยแอร์เย็นด้วยคันนี้
มีจอ แอร์หนาวเลย
คันนี้
แน่นอน
เราเอามาแบบสภาพเดิมไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ รถ
สภาพเหมือนเดิมทุกอย่าง
รถบ้านแท้ๆเลย
ใช่อันเนี้ยเห็นแบบเนี้ย มันก็มีรอยนะมีตำหนิอยู่นะจุดหนึ่งอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยนี่มีให้ดูแล้วเราไม่ทำมันมาแบบเดิมๆเลย
เออ ก็คือดอนเดิมๆนะคะ รถบ้านแท้ๆเลย
ใช่มาแบบเดิมๆเครื่องเดิมๆเลย
อืมเครื่องแน่นๆ
มา มาดูภายในกันก่อนมา
เครื่องแน่นมากเลย
คันนี้
เหยียบนี่ติดตีนเลย
ไม่ถึงแสนเอาไปให้ลูกขับหรือขับไปตลาดได้เลย
โอเค ราคาเบาๆเลย
เปิดเพลงให้แล้วนะ มีเพลงให้ด้วย
กระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้ากระจกไฟฟ้าค่ะ จอ แอล อี ดี กระจกไฟฟ้า เกียร์แมนนวลค่ะ เซ็นทรัลล็อก เบาะสวยมาก
สวยมาก
ดูเบาะหลังค่ะ เบาะหลังก็สวยค่ะ
อันนี้เป็นหุ้มของเขาเองเลยเนี่ยมันมาแบบนี้เลยเนี่ย
เบาะกำมะหยี่เลย
กำมะหยี่เรียงดีเลย
โอ้เบาะผ้าโอเคสวยมาก คอนโซลสวย
มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้มา
เนี่ยนะคะ เป็น เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดท้ายดูเลยดิเดี๋ยวเปิดท้ายดูก่อนมาข้างในยังเหมือนเดิมไหม
วี วีที
ดูสภาพเดิมราคาไม่ถึงแสน
อืม
เอาไปขับตลาด
ราคาถูกมากถูกเลย เหยียบติดตีนเลย
ให้ลูกขับไปเรียนไปนักศึกษาได้หมดเลยคันนี้
อืม มีบล็อกให้ด้วย อ่ะ เปิดฝาขึ้นไอ้เปิดฝาข้างล่างขึ้นลูก มันจะมียางอะไหล่ให้พร้อมค่ะ
เนี่ย
ไม้ลูกดึงไม้ขึ้น
อ๋อนี่ยางอะไรมัน
ใช่ มียางอะไหล่ด้วย ดูสภาพยางอะไหล่ ขอบก็ไม่มีสนิมนะคะ ลูกค้า
เหมือนเดิมเลยล่ะเครื่อง
อืม
อันเนี้ยได้มาดีเลยล่ะ
ใช่ เดิมๆ ใช้งานอีกยาว
อันเนี้ยจะบอกเลยว่าคืนกำไรรถยนต์เลยได้ก็ได้ก็ได้มาถูกเลยถ้าจะมาเอาอ่ะ
ๆอืม อืม กระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ
เนี่ยสติ๊กเกอร์ดูดิ สติ๊กเกอร์มันเหมือนวัยรุ่นเลยนะ
ทำไม
เนี่ย
รุ่นไหน
รุ่นนี้แหละรุ่นนี้แหละ
<laughs> รุ่นนี้แหละ
อันเนี้ยบางคนที่เป็นเกียร์โต้แต่มันเป็นเกียร์ปุก
เกียร์ธรรมดา
ขับ เออเกียร์ธรรมดาขับสบายเลยแบบเร่งเปลี่ยนเกียร์สบายเลยไม่ละมันนะสิ
มันนะสิ
เกียร์มันเลย
กระจกไฟฟ้านะคะ ข้างก็ไฟฟ้าค่ะ อันนี้คือที่ปรับกระจกไฟฟ้าลูก
อ๋อนี่สตาร์ท
จอนะคะ มา
เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อนมาสตาร์ทกัน
สตาร์ทฟังเสียงก็เปิดฝากระโปรงก่อนไหมลูกค่อยสตาร์ท จะได้เปิดจากนั้นทีเดียวเลย
เปิดฝาโปร่งตรงไหนอะทีนี้
ตรงนั้นแหละลูกนั่นแหละ
นี่
ข้างล่างลูกข้างล่าง
อ๋อนี่ไงอ่าตรงนี้เปิดฝากระโปรง
ลืมแหละ
สวยๆดูดิมาดูดูประตูกันก่อนสวยเลย
แผงข้างประตูนะคะก็ยังดูสวยอยู่เลยค่ะลูกค้า ไม่เปื้อนนะคะสวยเลย
รถสวยทั้งคันเลย
สวยเลยสภาพนี่ดีมากเลย
สวยทั้งคัน ได้ราคานี้ไปทั้งคันเลยนะ
เออสภาพนี่เกิน
โอ้มาเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนมา
อ่ะเรามาดูเครื่อง
อันนี้มาดูแบบเครื่องเดิมๆก่อนยังไม่สตาร์ทมา
เครื่องยังไม่ได้สตาร์ทอ่ะมา
รถสวยภายในสะอาดกิ๊บ
ภายในสะอาดกิ๊บ
มามาดูความเงียบ
อ๋อเครื่องนิ่มแท้
มาดูความเงียบของเครื่องกันมา
นิ่มไหม
เครื่องแรงนะ
เหยียบติดตีนเลย
เดี๋ยวพาไปลองขับดู
เหยียบติดตีนเลย
เหยียบติดตีนเลย
ใช่มันจะติดไหนล่ะ
นี่ เหยียบติดตีนเลยนี่
คันเร่งนี่เหยียบ
มามามา มามายกของยกตรวจเช็คอะไรบ้าง นี่เดี๋ยวพาตรวจเช็คเลย
เนี่ย ตัวนี้ก็ค่ะมีผ้ากันความร้อนยังอยู่
ยังเดิมๆอยู่เลย
ใช่ข้างในนี่ก็ยังเดิมๆอยู่เลยเนี่ยซับซับกันความร้อนนี่ยังอยู่เห็นไหม
นี่
นี่จะยังอยู่ตัวเพจก็ยังไม่ได้ค่ะไม่ได้ชนมาหนักนะคะรถก็ตามอายุการใช้งานค่ะแต่เครื่องนี้คุ้มเลย
อันนี้ขึ้นดิ
ตัวเครื่องเดิม
ยกขึ้นนะ
อ่าลองดูเร่งเร่งเครื่องดูฟังเสียง
อ่าเรียกเครื่องก่อนก็ได้ ว้าวเสียงยังมัน
ดูน้ำมันเครื่องลูก มันเครื่องไม่กระเด็นนะคะ
นี่
อืม ดูเร่งเร่งกับหน้าเร่งให้ดู
เดี๋ยวเล่นเล่นเครื่องให้ดูทีนี้
น้ำมันเครื่องไม่กระเด็น
เครื่องมาคือสภาพเดิม
เครื่องดีมาก
กิฟเลยดีมากเลยดีเยี่ยมเลยล่ะราคาไม่ถึงแสนคันนี้
มาดูตรงเสียงน้ำมันเลย สุรศรีจะขับไหม
ราคาราคาเท่าไหร่บอกราคาเขาที
ราคาคุยทีหลัง
<laughs> ยังไม่คุย
ราคาคุยหลังเก็บไว้งิบก่อนราคาถูกแน่ขายแต่ราคาพ่อค้าเลยเอา
ยังไม่ เออ ราคาถูกๆเลยสภาพเยี่ยมเยี่ยม
ขายขึ้นก็ขึ้นกำไรเลย
อ่าปิดปิดกระโปรงลูกไฟปิดฝากระโปรง
มามามา มาตรวจสภาพไฟกันก่อนว่ามันครบไหม
อืม
ครบแน่แหละแต่กลัวไม่เชื่อ
เปิดเป็นไหม
ดูถูกเด้ ไปเรียนเรียนช่างยนต์มาเด้
เออใช่ไหม
ความรู้แน่นเลย
แน่นแน่นไปหมด
แน่นไปหมด
อ่า ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวลูกค้า
ไฟเลี้ยวไฟอะไรครบอยู่
แต่ดีเตดิแต่ดีแบบแต่เป็นไหม
แต่นิ่มเลยแต่
นั่นนี่
ไม่แนะนำให้บีบเดี๋ยวโดนโดนโดนคนอื่นเขาว่าเอา
ใช่ไหม เดี๋ยวอ่อนไหวเดี๋ยวอ่อนไหวแต่
คนไทย คนไทยเขาอ่อนไหวเสียงแต่ มามา
เออเออ
ไปดูอ้อมมาทางนี้เลย
อ้าวเปิดไฟไฟท้ายดิลูกเปิดไฟเลี้ยวดิ ไฟท้ายยังไม่ดูเลย
อ๋อไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา
ยังไม่เปิดไฟเลี้ยวเลย อ่าเปิดไฟเลี้ยว เลี้ยวขวามีไหมมีไฟเบรกดิ เบรกเป็นไหม โอเคระบบไฟครบนะคะลูกค้า
มา ว่าเสร็จแล้วมาคุยเรื่องราคากันดีกว่ามา ทางนี้มาดูเดี๋ยวพามาดูข้างหน้าก่อนราคา
โอ้เสียงนิ่มๆเลย
เสียงนิ่มนะได้มาเครื่องดีเลยนะ อันเนี้ย ว่าเห็นว่าไปเปิดเป็นคลิปแรกนะว่าจะลดให้เลยพิเศษเลยแบบ ขายแต่ราคาพ่อค้าเลยนะ ไม่ถึงแสน ใครอยากได้ไปขับไปตลาดไปให้ลูกนี่ได้เลยเปิดราคาแต่เดิมมันเท่าไหร่นะตั้งไว้อะ ตั้งไว้เท่าไหร่
ตั้งไว้แปดหมื่นแปดลูก
แปดหมื่นแปดแต่เห็นว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงเปิดครั้งแรกเลย
ลดให้ห้าพันเลย
ตัดราคาพ่อค้าไปเลย เป็นราคาเท่าไหร่ดี
ลดให้คลิปแรกนี้ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
ครับ
โอ้ลดให้ห้าพันบาทตอนเหลือเท่าไหร่
เหลือแปดหมื่นสามพันบาท
แปดหมื่นสามพัน โอ้ลดดิไม่ ไม่ถึงแสนเครื่องดี
ไม่ถึงแสน
ดูสิ เหมือนมันมันเครื่องเหมือนรถซิ่งเลยนะเนี่ยสติ๊กเกอร์
ได้รถบ้านเลยได้รถพระเดิมๆเลย
บ้านเดิมๆเลยมาว่าซิ่งแล้วก็เดี๋ยวพาไปซิ่งกันมา
ผู้หญิงก็ขับได้ อ่า
อันนี้ผู้หญิงขับไม่เยอะเออทดสอบให้ผู้หญิงขับจริงไงว่า
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ